สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ช่อง Upgrade Auto and Tech ครับ by Engineer ครับเฟซก็ชื่อเดียวกันครับ ยังไงอย่าลืม sub นะครับ จะได้หากันเจอนะครับอ่าวันนี้มีเคสน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องอัปเกรดแบตเตอรี่กันครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยเคสอะไรที่รู้จักกันนะครับ เป็น Honda Brio นะครับอ่า อี พี หกจำกันได้ไหมครับ ผมสอนเรื่องอัปเกรดแบตกันขึ้นมาว่าดูที่ถาดแบตถาดแบตมันใหญ่ แต่ในนี้เดี๋ยวผมเร่งแสงให้ ให้เห็นไหมว่าเอ่อมันแทบจะนิ้วผมทิ่มเข้าไปเนี่ยมันมันมันหมดแล้วครับ มันไม่มีที่แล้วอ่ะอ่ามันก็เลยเกิดคำถามว่าอ่าถ้าแบตตัวเนี้ยช่องมันขยายไม่ได้อะเราอัพจะอัปเกรดได้ไหมครับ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  ส่วนใหญ่เราก็จะเจอในรถอ่าที่อ่าเล็กลงมาแบบเนี้ยครับอ่านะครับ ก็อ่าเฉลยเลยแล้วกันครับ เอาอัพได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคแบตกันก่อนเลยครับ อ่า นี่ ถ้าอ่าสเปคของเราโรงงานเลยเนี่ย คือถ้าเราไปเบิกศูนย์พอดีตัวนี้เราจริงๆ คือเราเราอัพมาแล้วรอบหนึ่งครับ ก็ติดใจพี่ก็ติดใจก็เลยอ่าก็ใส่ตัวเดิมซ้ำติดใจก็ต้องซ้ำใช่ไหมครับ <laughs> เรื่องธรรมดาต้องเบิ้ลก็อ่าถ้าเป็นตัวเก่าเขาครับอ่าอันนี้บอกยี่ห้อไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า พอดีผมตัวเก่าน่ะคือก็อ่าทิ้งไปแล้วก็เลยอ่าแต่ว่ามันหน้าตาแบบนี้เลยครับ ก็คือเป็น สามสิบสี่ บี หนึ่ง เจ็ด แอล ครับ สามสิบ แอมป์ ซี ซี เอ Standard อยู่ที่ สองเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมช่างกล้านักอ่าผมก็ไม่รู้ว่าอ่า เอ็ม เอฟ ยังไง เอ็ม เอฟ มีรูนะมีรูเยอะแยะนะ เอ็ม เอฟ มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยผมเคยถามไปแล้วใน อี พี ยี่สิบหก ใครตอบได้บ้างครับ ว่ารูมีไว้ทำอะไรรูเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็น เอ็ม เอฟ เนี่ยครับอ่าทีนี้อ่าตัวนี้เจ้าตัวนี้เราได้แค่ สามสิบ แอมป์ ซี ซี เอ เท่านี้เองอ่าราคารวมแวตนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท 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 ยังไม่รวมค่าเปลี่ยนนะครับอ่าอันนี้ผมก็เป็นตัวแทนจำหน่าย ก็อย่างที่บอกที่บ้านขายอะไรนะครับ ก็อ่าทั้งยูซ่าก็มีเนี่ยอันนี้พานา ถ้าในในรุ่นเนี้ยผมกล้า challenge เลย ว่าถ้าในในในไซส์นี้นะครับ ในไซส์นี้อ่าก็รุ่น Panasonic ตัวนี้นะครับ เอ็ม เอฟ เนี่ยคือรุ่นที่สุดยอดที่สุดแล้วครับ ไม่มี ซี ซี เอ สูงกว่านี้ ถ้ามี ซี ซี เอ สูงกว่านี้ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอ่าไอตัวนี้ก็เป็น เอ็ม เอฟ แท้อ่าเนี่ยเห็นไหม เอ็ม เอฟ แท้แปะสติกเกอร์ ถ้าลอกออกมาก็จะเห็นฝาแบบนี้ครับอ่าโอเค มันคือรุ่นอะไร มันคือรุ่น สี่สิบหก บี หนึ่ง เก้า แอล ครับ แล้วก็แอมอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ ส่วน ซี ซี เอ Standard เขาอยู่ที่ สามเจ็ดสี่ นะครับ อ่า อ่า นี่เราเตรียมเครื่องมือมาด้วย อันนี้ขนาดเดี๋ยวผมจะวัด ซี ซี เอ ให้ดูนะครับ นี่คือ อ่า แบตแบบว่า อ่า ยังไม่ได้อัดไฟเลย แบตทิ้งไว้เฉยๆครับ อ่า ยังไม่ได้กระตุ้นไฟใดๆเลยนะครับ อ่า out of vehicle นะครับ มองเห็นกันไหมเอ่ย regular flush นะครับ ซี ซี เอ นะครับ ไม่เป็นไรตั้ง สามสองห้า ก็ได้ครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอ้โห เก่งเกินตัวอีกเห็นไหมครับ ที่นิ้วผมเนี่ย สามเก้าเก้า แอมป์ครับ ซี ซี เอ ครับ เนี่ยค่า R เจ็ดจุดห้าสี่ สุดอ่ะ นะ ว้าวเลยอ่ะ เห็นทีเดียวจุ๊บเข้าสมองเลยครับ โอเคนะครับ อ่า ตัวนู้นเสียแล้ว ตัวนู้น อ่า เดี๋ยววัดให้ดู เดี๋ยววัดให้ดู อ่า ตัวนี้ก็ เอ่อ คงฟื้นลำบาก ตายแล้ว ชีวิตนี้ โอ้ย out of vehicle เบอร์ละ เบอร์ละ ไอเอ๋อ วันนี้คนเอ๋อ เครื่องไม่เอ๋อ นอนน้อยครับ อือหือ R ไป สี่สิบสอง มิลลิโอห์มครับ ซี ซี เอ เหลือ เจ็ดสิบสอง เอง แบตก็มีประสิทธิภาพเพียง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดู เป็นไงบ้าง บอกแล้วว่าเป๊ะเลยฮะ พอดีช่องเลย บอกแล้วเนี่ย ว้าวเลย เห็นทีเดียวจุ๊บเข้าสมองเลย อ่ะ พี่เข้ามาแล้ว เฮียก้าวสตาร์ทเลยครับ โอเค อ่ะเฮียก้าวลองดับ ดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่อีกทีครับ อ่า สตาร์ทใหม่อีกทีครับ อ่า ครับ โอเคครับ เอาดับอีกทีครับ แล้วสตาร์ทใหม่ อันนี้เรา test ซี ซี เอ อ่ะครับ อ่า สตาร์ทเลยครับ เห็นไหมครับ สุดยอดเปล่า สามรอบก็ยังสตาร์ทติดสบายมากเลยครับ ซี ซี เอ เหลือหลาย อ่า ครั้งแรก ครั้งแรกนี่คือ อ่า ไฟเขาอาจจะเกิดอาการแบตที่มันหมดสภาพไประบบไฟอาจจะมีการเซตตัวกันนิดหน่อย เล็กน้อย โอเคไหมครับ อ่า ครับ เนี่ย เวลาเปลี่ยนแบตเนี้ย เออ เรา test นะ เราไม่ได้สตาร์ททีเดียวกันนะครับ เราต้องสตาร์ทงี้คือให้ ซี ซี เอ มันไอ้นั้น คือ ลอง test ซี ซี เอ จริงๆ คือลองสตาร์ทอย่างน้อย สาม ครั้งแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ อ่า โอเคครับ ไปจริงแล้ว